เอ้าสวัสดีครับ เพิ่งไปทำงานกลับมานะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกเลยคือต้องฉีด Increase Magic Hair ทุกวันเพื่อปกปิดผมบางอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าหลายคน เคยเห็นแต่ผมอ่ะฉีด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 แต่ไม่เคยเห็นวิธีการทำความสะอาดจริงๆหลังจากฉีดว่าจะต้องทำยังไงใช่ไหมครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการทำความสะอาดกันง่ายมาก อย่างที่กล่าวไปต้นคลิปนะครับว่าวิธีการทำความสะอาดหลังจากฉีด Increase Magic Hair ไปแล้วเนี่ยจบวันเราก็แค่ใช้แชมพูสระผมทั่วไปนะครับในการล้างออกนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่ามันล้างง่ายขนาดไหนนี่คือสภาพก่อนสระนะที่เราฉีดไว้นะเป็นแบบนี้นะครับ ก็อยู่ติดทนมาผมฉีดตั้งแต่ตอน 10 โมงตอนนี้ 3 ทุ่มแล้วนะครับผ่านไปก็จะประมาณ กี่ชั่วโมงอ่ะ10 ชั่วโมงกว่าได้แล้วปะประมาณนี้ก็นี่แหละครับขออนุญาตนะ เนี่ยเห็นไหม นี่ขนาดโดนน้ำนะ มันยังไม่หลุดเลยถ้าเกิดมันแห้งแล้วนะครับก็ แชมพูนี่คือแชมพูปกติเลยนะ ปึ๊บเดี๋ยวดูความแตกต่างกันเดี๋ยวเราสระแค่ข้างเดียวก่อนแล้วกัน พอเนี่ยสระใช่ไหมครับเนี่ยไอตัวสีเนี่ยที่มันมาจากผงข้าวก็จะหลุดออกมาสีดำๆที่มันปกปิดบริเวณผมบางที่เราฉีดเห็นไหมฮะ แชมพูเนี่ยกลายเป็นสีดำไปเลย แค่นี้ เห็นไหมทำความสะอาดง่ายแต่ตอนที่มันติดเพื่อปกปิดส่วนที่ผมบางอ่ะ มันติดทนมากนะเดี๋ยวข้างนี้สระแล้วนะครับเดี๋ยวดูข้างที่สระเดี๋ยวผมจะล้างออกให้แล้วก็มาเปรียบเทียบกันดู เห็นไหม เนี่ยพอล้างออกแป๊บเดียวหมดแล้วนี่ส่วนข้างนี้ยังไม่ได้ล้างยังเป็นแบบนี้อยู่ นะครับก็ทีนี้นะมาล้างอีกข้างที่เหลือเลย เห็นความแตกต่างเลยว่ามันเนี่ย มันหลุดง่ายนะฮะ เห็นไหมเนี่ย ก็จะเป็นสีออกมาอันนี้คือสีที่สกัดจากผงข้าวนะครับ ข้าวอะไรสักอย่างที่ยุโรป ก็ไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้จะต้องมา สระผมต่อสายตาชาวโลกนะครับ เสร็จแล้วแค่นี้เอง นี่เห็นไหมเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะฉีดเซรั่มบำรุงจะใช้แชมพูบำรุงอะไรต่อก็แล้วแต่เราเลยทำความสะอาดง่ายนะครับแค่สระผมปุ๊บก็หลุดเลยแต่ว่า ผมเคยลองนะ ต้องใช้แชมพูสระแต่ถ้าเกิดแบบฝนสาดอะไรเงี้ยไม่หลุดติดทนงานอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไปลองหาใช้กันดูกับ Increase Magic Hair เซรั่มปกปิดผมบางและฟื้นฟูหนังศีรษะใช้ง่ายปลอดภัยกลิ่นหอมมากนะครับฝากไว้ด้วย